เอาละเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ก็กลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อครับ ย้อนกลับมาอีกทีนึงครับเพชร เปลี่ยนแกนข้ามฟากมาแม็ก ตู ไหลมานุ้ยตั้งป้อมแล้วล็อกเข้าซ้ายลูกนี้ยิงโอ้โหชนเสาไม่ได้ครับเต็งบวย แม็กยิงไกลอีกแล้วแม่วันนี้ดูครับทำประตูแรกให้กับเต็งบวยครับ ก็ถือว่ายังอันตรายอยู่ครับลูกยิงไกลจากแถวสองครับแม็ก
ฮะ แมนยูอะไร ขำมะเนี่ย สเปอร์ยังเตะยังไม่เตะ ยังไม่เตะ
ไหลมาครับแม็กเป็นนุ้ยครับจังหวะนี้เปิดย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้าย โอ้โหตู่ ถอยหลังไปหงแล้วลูกนี้บอลมันน้ำหนักมันแรงไปนิดเดียวครับแม่นุ้ยต้องชมเลยว่าเมื่อสักครู่ เห็นเพื่อนว่างอยู่เสาไกลครับพยายามจะเปิดให้หม่งลูกนี้อ่ะนิดเดียวครับ โอ้โหแล้วตียกมาจังหวะนี้พี่อาจับบอลไม่ดีครับ ก็ยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับ ของกลับไปตั้งกันใหม่ครับมาแล้วขึ้นมาทางซ้ายครับเพชร ตัดเข้าในมาแล้วให้มาที่ จังหวะนี้ เพชรก็ปล่อยบอลออกไปแล้วโดนเข้าช้าไปนิดนึงครับต้องระวังครับจังหวะนี้ก็เป็นฟรีคิกแทนครับสำหรับเต็งบวยเล่นสั้นเหมือนเดิมครับ แม็ก
อะไรอ่ะ ก็เส้นนะดิก็เส้นนะดิ
ล็อกหลบไม่ผ่านครับโอ้โหแล้วตีดักบอลขึ้นมาได้จังหวะนี้บางบอนวิลล่าจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับคนเดียวไหลย้อนหลังมาแม่จังหวะสุดท้ายเป็นเต็งบวยแย่งกลับมาได้ต๋องโอ้โหจังหวะแทงลูกนี้นี่ให้เผื่อเพื่อนเยอะไปหน่อยครับ ตามเตะขึ้นมาจากปากประตูครับบางบอนวิลล่าเตะทิ้งบอลยาวขึ้นมา อ้าวแล้วไว้โผล่ไป ต้องบอกว่าจับจังหวะบอลผิดครับเมื่อสักครู่ เออดู เกี่ยวบอลลง ไม่ได้เนี่ยจังหวะเล่นต่อไปก็ลำบากครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับ ทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งครับบางบอนวิลล่า เพชรขยับจังหวะนี้ก็บังเอา นุ้ยย้อนกลับมาฮอลลิสขวาสุดยังเป็นแม็กครับ ดึงหลบหนึ่งจังหวะผ่าออกมา แม็กย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เพชร ซ้ายสุดมีประคองอยู่ จ่ายยัดมาต๋อง นุ้ย ตู ขวามีซ้ายมีให้มาฮอลลิสยิงลูกนี้มาตรงกรอบด้วยครับผู้รักษาประตูก็ยังล้มตัวไปปัดทิ้งออกมาได้ครับ แม็กตัดเข้าในมาฝากมาตรงกลางนุ้ยจ่ายทะลุช่องแล้วเล่นชิงหนึ่งสองจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ โอ้โหก็ยังเป็นตีครับลูกนี้ลงไป เตะทิ้งออกมาได้ครับยังไม่ได้ครับประตูที่สี่ เปิดยัดมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับเตะเล่นเร็วเลยครับบางบอนวิลล่าคว้างมาพี่อาจะสวนกลับเร็วได้หรือเปล่าไม่มีใครเติมเลยครับบางบอนวิลล่า โอ้โหจังหวะชิปมาก็เข้าซองบูสบายเลยครับ ตู่ ตู่ดันขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้าครับตู่ ไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติครับปกติ พยายามจะ rotation ครับตำแหน่งตัวผู้เล่นครับไปได้หลายตำแหน่งครับผู้เล่นหลายๆคนครับของเต็งบวย ยัดกลับมาก็ยังไม่ผ่านครับไว้เอาแล้วตักบอลกลับมาได้ โอ้โหไหลลูกนี้แม่จังหวะสุดท้ายดูครับแย่งบอลกลับมาได้อีกแล้วครับเต็งบวยเพชรล็อกหลบกลับมา พอ สองครับเบิ้ลเปลี่ยนการมานุ้ยล็อกเข้าขวาลูกนี้แล้วมีพื้นที่ยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเอาแล้วครับด้านข้างสนามมีการขยับแล้วครับ โอ้พอยิงลูกนี้เข้าไปได้เนี่ยก็ถือว่าความกดดันก็ลดลงเยอะเลยครับสำหรับเต็งบวยครับ ก็เป็นนุ้ยอีกแล้วครับ ประตูที่สองครับ มีโอกาสจะลุ้นแฮตทริกแล้วสำหรับวันนี้ครับนุ้ย ให้มาเมื่อแล้วจังหวะนี้เต้ยโอ้โหจะไปเอง ไม่ได้ครับเต้ยย้อนกลับมาแม็ก ดึงหลอกแล้วย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เพชรเบิร์นเปลี่ยนแกนข้ามฟ้ามาทางซ้ายฮอลลิส ซ้ายสุด ให้แล้วไปครับจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ พี่อา แล้วจังหวะนี้นุ้ยเลี้ยงบอลดูครับโดนลุมสามคนแย่งกลับมาได้ เปลี่ยนแกนเข้ามาทางซ้ายครับเติ้ล ซ้ายสุด เต้ย คลองบอลอยู่แล้วย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ฮอลลิสตรงกลางนุ้ย ย้อนกลับไป นี่ครับก็ไปเรื่อยๆครับสำหรับทางด้านเต็งบวยครับพอขึ้นหน้าไม่ได้ก็ ใช้จังหวะถ่ายบอลกันไปมาเพื่อเปิดพื้นที่ครับ พี่อาแห่ยังบนหลบไปได้สวยครับคายบอลออกมาไว้ใส่ลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ แม็ก มาแล้วจังหวะนี้ดูครับจะแหวกไปไม่ได้ครับ บอลยังกลับมาเป็นของทางด้านเต็งบวยครับให้มาที่เพชรตรงกลาง ตัดเข้าในแล้วทางซ้ายมีเติมขึ้นมาอยู่ครับ จังหวะนี้ก็ยังเตะทิ้งออกไปได้ครับ นุ้ยเพชรย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับฮอลลิส นุ้ยอีกทีหนึ่งตรงกลางมีพื้นที่ก็แทงบอลทะลุช่องจังหวะนี้เต้ยยิงแล้วเรียบร้อยจนได้ครับ โอ้โหนี่ก่อนหน้านี้นี่หาจังหวะแล้วหาจังหวะอีกไม่ได้สักทีครับเต้ย นี่ครับประตูนี้ก็ถือว่า ได้ง่ายเลยต้องชมด้วยครับนุ้ยจ่ายบอลทะลุช่องเมื่อสักครู่นี่หลุดเลยครับเต้ย จับบอลแล้วยิงเข้าไปครับ
ฮะ บาเยิร์นสองศูนย์ ศูนย์สองตัว ศูนย์สองตัว สเปยไม่เตะ อินเตอร์โดนสองศูนย์
เจอแล้วนะสองศูนย์มาเยือนสองศูนย์มันอีกอะมันอีก
บาเยิร์นศูนย์สองตัวเสมออยู่
โอ้แกล้งบ้าเหรอ
เอ้าก็ศูนย์สองตัวไม่ถูกอ่ะ
ให้มาทางขวาเพชร แล้วจังหวะนี้จะหลบไม่ได้ครับ ออกมาเยือนนำหนึ่งศูนย์ครับ
พักครึ่งอยู่
ไปยัง
พักครึ่งอยู่ พักอยู่
อะไรพักอยู่
มันพักครึ่งเวลาอยู่
อะไรพักอยู่
นุ้ยย้อนกลับมาฮอลลิสเล่นสั้นๆครับแม็ก เติ้ล ป่ามาทางขวานุ้ยอีกทีหนึ่งล็อกตัดเข้าในมาเติ้ล ซ้ายสุดแม็กเนี่ยไปทั่วสนามจริงครับแม็ก แล้วจังหวะนี้ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบเหมือนเดิมครับ
ใคร ไม่ดี ธรรมดา ถึงรู้ถึงคนแต่ไม่ค่อยดี ใช่ใช่ใช่
แล้วแม็กจังหวะนี้เข้าซ้ายปาดมาไม่ผ่านครับ ก็เตะทิ้งไปได้ครับ โอ้โหจังหวะจะแตะกลับมาให้เพื่อนตรงกลางไม่ได้ครับเต็งบวย อ๋อดักกลับมาได้แล้วจะสวนกลับมาบางบอนวิลล่าโอ้โหตัดสินใจยิงลูกนี้ครับ แล้วน่าจะมีการขยับแล้วครับด้านข้างสนาม
เตอไล่มาสองหนึ่งเว้ย อะไรนะ ไม่เหมือนกิ๊กเลยกิ๊กโตทุกทุกยี่สิบนาที ใช่ปะ อ๋อกิ๊กไม่ได้โทรเข้าเบอร์เพื่อน อ๋อแล้วถ้าไม่รับอ่ะ ถ้าไม่รับทำไง โคตรแสบเลย กิ๊กก็ก่อนอ่ะ
โอ้แล้วหลุดมาวันนี้เต้ยริมเส้นจะไปแตะอ้อมตัวเล่นยากเกินไปครับ โอ้โหดูครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ครับ
หรือว่าพี่เสือไม่ทำให้ผิดหวังจริงวะ มาริโอโก
ไม่ได้เต็มก็ได้หูมึงเชื่อดิ
ตุมยัดมาครับบางบอนวิลล่า โอ้โหจังหวะแทงต่อให้เพื่อนลูก เล่นจังหวะต่อไปลำบากเหลือเกินครับ
ตายแล้วเลย จังหวะขี้หล่นนะจังหวะ
เตะมุมย้อนกลับมา แล้วโอ้โห ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ครับทุ่มมาเพชร ขยับหลอกอยู่แล้วหลบมาได้ครับเพชร แทงทะลุต่อมานุ้ยจับแล้วโอ้โหจังหวะแรกไม่ดีแต่ยังตามไปแก้ได้ครับย้อนกลับมาเพชร เปิดโอ้โหจังหวะนี้ยิงเลยครับแต่ว่าบอลค่อนข้างเบาครับ พักลงได้บางบอลวิลล่าดูว่าจะจ่ายต่อ แม่แล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อกนิดนึงยังเป็นบอลของเต็งบวยไหลมาทางซ้ายเต้ย แม็ก ขวาสุดมีประคองอยู่ครับนุ้ย จับแล้วเลือกส่งโอ้โหลูกนี้ ส่งได้ไม่ดีครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วด้านข้างสนาม
เอาเย็นแม่หกแล้วนี่หว่า
จะถอดนุ้ยออกครับ แล้วส่งพี่บอยลงครับถอดเอาแม็กออกแล้วส่งต๋องลงมาอีกทีนึงครับ
ใครยิงนะ ขอเก่งไว้ก่อนไม่ต้องรีบ
จังหวะนี้กรรมการให้ลูกได้เปรียบเลยครับ ไหลขึ้นมาทางขวาตองเปิดแล้วโอ้โหพี่บอยแม่ยิงลูกนี้โดนไม่เต็มครับ เหลือเวลาประมาณหกนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเจ็บแล้วพี่บอยไปแย่งกันมาได้ดูว่าเต็งบวยไหลขึ้นมาทางขวาตองเปิดแล้วเต้ยจับยิงไม่ได้ครับโอ้โห วันนี้ใช้โอกาสเปลืองเหลือเกินครับเต้ย ไหลมาทางขวา เพชร ขัดจับโอ้โหนี่จังหวะนี้ไม่ได้หลอกเลยครับยัดดื้อๆเลยครับเพชร ย้อนกลับมาเรายิงไกลลูกนี้แม่ต้องล้มตัวเตะทิ้งเอาไว้ก่อนครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบางบอนวิลล่า สอง ขึ้นมาทางขวาแล้วเปิดมาพี่บอยจับแล้วโอ้โห บอลสุดท้ายนี่ยังห่างตัวเกินไปครับ จบจากเกมคู่นี้เลยคู่ถัดไปก็จะเป็นเกมระหว่างทางด้านเพื่อนบอยครับลงสนามเจอกับลูกนายทุนครับ ต่อเพื่อนบอยนี่จำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับเพราะว่าวันนี้ พี เอฟ ซี เอ ปีหน้าครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงไปแล้วครับ แล้วก็ปอพิมลมาศเก็บสามคะแนนแล้วเต็งบวยนี่ตอนนี้นำบางบอนวิลล่าอยู่ห้าประตูต่อหนึ่งครับ
มึงยังกล้าอยู่อาร์เซนอลอีกเหรอ
ขยับหล่ออยู่แล้วไหลมาจังหวะนี้เพชร จ่ายย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ บีบมาตุอาเติ้ลครับมีพื้นที่จังหวะนี้แทงออกมาทางขวาเพชร ขยับแล้วเปิดโอ้โหไม่ได้ครับแล้วมายิงสวนก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ สอง ถึงบอลยาวมาก็ยังไม่ผ่านครับ ล็อกกลับมาได้เพชรเอาแล้วไปทางขวามีพื้นที่แล้วทะลุมาสามสี่คนจังหวะนี้เพชร โอ้โหนี่ ขยับขยับแล้วหลอก ยิงที่เสาแรกเลยเพชรโอ้โห มีเพื่อนทางด้านซ้ายอยู่ครับพี่บอยก็รออยู่แต่ว่าเพชรจังหวะนี้เลือกยิงเองเลยครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้
เดี๋ยวแม่กูบอกแล้วอย่าต่อเจ็ดลูกครึ่ง ไอ้สัตว์มึงได้อยู่แค่ครึ่งเดียวตอนนั้นตอนนี้ แรกกูบอกตอนนี้มันราคามึงเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วนะ เดือนแรกถ้าอีกลูกเดียวที่จบกันแล้วนะ
เตยมาอีกทีหนึ่งแล้วจังหวะนี้จะหลบไปสามสี่คนโอ้โห แล้วเพชรก็จังหวะนี้ดูว่าไปยืนถูกที่ถูกเวลาครับ
อยู่ต่อ เดือนแม่เสียสปอนเซอร์ขวดนึงเลย
เอาเอาเอา
ไม่ขายเลย แม่กูไม่ได้เล่นกับมึงด้วยเสียตังค์เหรอเนี่ย
เปิดอ้าวแล้วพี่บอยโอ้โหนี่ครับ เอาจนได้ครับแม่นี่ครับต้องปั้นหน่อยแล้ว แม่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ยิงสักทีครับ โอ้แล้วเพชรจะจ่ายมาพี่บอยแปรไม่เหลือจังหวะเมื่อสักครู่ แต่ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณนาทีเศษๆเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นในคู่ถัดไปครับเพื่อนบอยกับทางด้านลูกในทุนถ้ามาถึงสนามแล้วยังไงเตรียมตัวได้เลยครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ให้มาเพชร จะจ่ายจังหวะนี้ง่ายเกินไปครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้ยทีเดียววะอาจารย์
ทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ แล้วเพชรจังหวะนี้ตู่ก็ไปได้หรือเปล่าโดนเหนียวไว้จากด้านหลังครับโอ้ไม่ปล่อยให้ไปเลยสำหรับบางบอนวิลล่าครับแม่
จำ จำไม่ได้อะ
เปิดยัดมาเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ โดนใบเหลืองครับโอ้เต็งบวย โอ้เติ้ลครับเมื่อสักครู่กรรมการยังไม่ได้เป่าให้เล่นแล้วไปเล่นเร็วครับ โอ้โดนใบเหลืองแบบไม่น่าโดนเลยจังหวะนี้ โอ้สกอร์นำอยู่แปดประตูต่อหนึ่งแต่ว่า เต็งบวยโดนใบเหลืองครับ โอ้โหนี่ครับ แล้วยิงฉลับลูกนี้ไม่ได้ประตูด้วยครับ ย้อนกลับมาเต้ย ลงต่ำมาล้วงบอลหลบไปได้หนึ่งคน หลบสองแล้วฝ่ากลับมาสองมองขึ้นหน้าแล้วเปิดไปให้พี่บอยลูกนี้โอ้น้ำหนักไม่ดีครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามครับ โอ้โห เออ
โลโลนใช่ไหม
โอ้ดูครับ เด็ดขาดจริงๆครับผู้ตัดสินแจกใบเหลืองให้ทั้งคู่ครับก็เชิญทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ เออยังไงต้องขอขอบคุณครับทั้งบางบอนวิลล่าแล้วก็เต็งบวยครับอ่าก็เล่นเป็นคู่รองสุดท้ายครับ ทำให้ตอนนี้หัวตารางชนะหมดทุกคู่เลยครับสำหรับ ที เอส ซี เอ วีน่าวันนี้มายิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเฉือนเอาชนะหมูติดมันไปได้ครับโอ้วินาทีสุดท้ายครับ